ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่กับผมแอดมินยุทธนะครับเหมือนเดิมเช่นเคย วันนี้ผมมีราคามาฝากนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยุทธพงศ์ด้วยนะครับวันนี้มีราคามาให้กับพ่อพี่น้องนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้กับทุกท่านในการค้าขายนะครับเมื่อวานไม่ได้ลงราคาให้นะครับเนื่องจากมันมีแปลกๆนิดนึงนะครับราคาก็เลยไม่ได้ลงให้นะ บอกไว้ก่อนนะครับตรงนี้เป็นแนวทางนะครับเพราะว่าบางทีอาจจะมีพื้นที่ที่รับสูงกว่าตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นราคาที่มีการรับซื้อกันในวันนี้นะครับหรือใครอยากจะนั่นก็ติดต่อมานะครับหมอนทองวันนี้นะครับ เอ บี ซี อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับที่เห็นมาหนึ่งร้อยสี่สิบ สองถึงห้ากิโลกรัมครับเกรด C อยู่ที่หนึ่งร้อยนะครับผม สองถึงหกกิโลกรัมเกรด D อยู่ที่เก้าสิบครับหนึ่ง กิโลถึง หนึ่งจุดเก้า กิโลนะครับ ส่วนชะนีวันนี้นะครับถามกันเข้ามาเยอะเห็นมีอยู่ที่ เอ บี นะครับอยู่ที่เก้าสิบนะครับแล้วก็ สองถึงห้า กิโลกรัมเกรด C อยู่ที่เจ็ดสิบครับ สองถึงหก กิโลกรัมนี่เป็นแนวทางนะครับหากใครมีเยอะกว่าก็คอมเมนต์มาบอกกันนะครับแจ้งข่าวกันจะได้รู้เท่าๆกันนะครับพวงมณีวันนี้ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับ หนึ่ง จุดเจ็ด กิโลบวกนะครับเกรด C อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับเกรด D อยู่ที่เจ็ดสิบครับส่วนก้านยาววันนี้ เอ บี อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับสองกิโลกรัมบวกนะครับเกรด C อยู่ที่เก้าสิบห้าครับ สองกิโลกรัมบวกครับกระดุมวันนี้ เอ บี อยู่ที่เก้าสิบห้านะครับ หนึ่งจุดเจ็ด กิโลกรัมบวกเกรด C อยู่ที่หกสิบห้านะครับส่วนเกรด D วันนี้อยู่ที่ห้าสิบห้านะครับผมเพื่อเป็นแนวทางให้กันและกันนะครับหากใครมีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มานะครับช่วยกันดูช่วยกันกระจายข่าวสารนะครับจะได้รู้เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่ยุทธพงศ์นะครับพยายามที่จะทำให้กับพ่อพี่น้องนะครับเผื่อบางท่านจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับไม่ต้องเสียค่าโทรศัพท์ไปที่ลงนะครับไม่ต้องเดินทางนะครับรับรู้ได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมวันนี้ผมเองขอตัวลาไปก่อนสวัสดีทุกท่านครับ